สวัสดีค่ะพี่เมย์ Mathineehandmade ค่ะคลิปนี้นะคะพี่เมย์จะสาธิตวิธีการเก็บคอเสื้อให้สูงขึ้น เริ่มแรกนะคะให้เราต่อไหมเข้าไปตรงหัวไหล่ด้านไหนก็ได้นะคะต่อโดยการที่มัดปมธรรมดาแล้วเราก็ขึ้นด้วยโซ่สามโซ่สามตัวแรกจะแทน double crochet double crochet คือ F คือพอหนึ่งคอแล้วก็ถัก double crochet อีกหนึ่งตัวลงไปช่องเดียวกันคั่นด้วยโซ่ห้า double crochet สองตัวลงไปในช่องเดียวกันโซ่ห้าถักแบบนี้วนรอบช่วงจังหวะของความห่างตรงนี้เราต้องกะเองนะคะอย่าให้แคบแล้วก็อย่าให้กว้างจนเกินไปถ้าแคบมันจะทำให้คอย้วยถ้ากว้างมันจะทำให้คอมันสอบเข้าเร็วแล้วไม่สวย โซ่ห้าแล้วเรากะช่วงจังหวะค่ะ แต่ละคนอาจจะไม่เท่ากันนะคะ โซ่ห้าวิธีกะกะแบบนี้ เราดูเส้นโยง แล้วเราก็ถัก double crochet ถ้าเป็นตรงช่องโซ่เราก็ถักลงไปแบบนี้ โซ่ห้า ถ้าเป็นตรง single crochet เราแทงลงไป แทงลงไปที่เดียวกันค่ะสองตัว โซ่ห้า ถักวนมาจนมาถึงตรงจุดเริ่มต้น แถวแรกของการถักเก็บริมคอปิดงานด้วยโซ่ห้า แทงลงไปตรงโซ่สามค่ะแล้วดึงผ่าน แถวที่สองของการถักคอเสื้อนะคะเราขึ้นด้วยโซ่สาม พันหัวเข็มค่ะ แล้วตรงนี้ ตรงหลักที่อยู่ตรงกลางนะคะ ตรงกลางระหว่างสองหลักนี่แทงลงไป ขึ้นมาค่ะ ถัก double crochet ต่อไปโซ่โซ่ห้า ถ้าข้างล่างเป็นโซ่ห้าข้างบนเป็นโซ่ห้าก่อนนะอย่าเพิ่งรวบ โซ่ห้า แทงลงไปที่เดิม double crochet ค่ะรวบสองค้างไว้ พันหัวเข็มลงตรงกลางหลัก แล้วรวบ ข้างบนยังเป็นโซ่ห้าอยู่เหมือนเดิม แถวต่อไปค่อยลดนะคะ แล้วก็แทงข้ามมา รวบพร้อมกัน โซ่ห้า แทงลงที่เดิม ขึ้นมาสามรวบสองพันหัวเข็ม ลงหลักใหม่ รวบพร้อมกัน โซ่ห้า ขึ้นมาสามรวบพันหัวเข็ม ลงหลักเนี่ย รวบสองแล้วรวบสามพร้อมกันถักวนรอบค่ะ เราถักวนมานะคะจนมาถึงตรงจุดที่เราใส่ marker เป็นจุดเริ่มต้นไว้ โซ่ห้า ลงที่เดิม อืม โซ่ห้านะคะลงที่เดิมก่อน รวบสองพันหัวเข็ม ลงตรงอันนี้เป็นจุดเริ่มต้นนะ แล้วก็รวบ งานจะจบด้วยโซ่ห้า แทงลงไปตรงที่เริ่มต้นตอนที่เราเริ่มต้นเราเริ่มต้นด้วยโซ่สามแล้วก็ double crochet ตรงนี้ที่เป็นตัวแหลม แทงลงไปตรงนี้ค่ะ แล้วดึงผ่าน ขึ้นแถวต่อไป โซ่สามแทน double crochet แล้วตรงจุดรวบตรงนี้นะคะ ขึ้นด้วยตัวแหลมก่อน พอขึ้นตัวแหลมเสร็จแล้วอันบนเป็นโซ่สี่ ย้าย marker ขึ้นมาค่ะให้รู้ว่าจุดนี้เป็นจุดที่เราเริ่มต้น โซ่สี่ ลงจุดเดิมก่อน ขึ้นมาสามรวบสองค้างไว้พันหัวเข็ม ข้ามมาลงตรงช่องรวบเนี่ยค่ะ โซ่สี่นะ โซ่สี่มันจะลงที่เดิมก่อน พันหัวเข็ม ลงข้ามช่องมา คอมันจะเริ่มลดลงเรื่อยๆค่ะจากสี่ สามสอง แล้วก็หนึ่ง วิธีถักจะเหมือนกัน ลายออกมาจะเป็นแบบนี้ ถ้าตรงที่ลายที่เราถักตรงนี้นะคะด้านบนเป็นโซ่สี่เวลาเราปิดงาน เราก็จะปิดงานด้วยโซ่สี่เหมือนกัน ชุดสุดท้ายที่ถักมันจะอยู่ตรงนี้ นี่นะคะชุดสุดท้ายโซ่สี่เสร็จแล้ว ถัก double crochet ลงไป รวบสองพันหัวเข็มอันนี้เป็นจุดเริ่มต้นนะคะตรงฐานของจุดเริ่มต้น ถัก double crochet ขึ้นมา รวบสอง แล้วรวบสามเป็นการปิดงาน โซ่สี่เอาไปเชื่อมกับจุดที่เริ่มต้น แทงแล้วดึงผ่าน ลายที่พี่ถักนะคะ แถวแรกเลย ตรงนี้ แถวแรกเลยที่มันเป็น double crochet คู่ตรงนี้ค่ะ มันจะเป็นโซ่ห้าก่อน แล้วพี่ก็ถักโซ่สี่สองแถว ต่อไปจะเป็นโซ่สามสองแถวนะคะ เริ่ม double crochet โซ่สามนะคะ แทน double crochet หลักที่หนึ่ง ไม่แทงลงด้านบนนะคะ แทงลงตรงจุดรวบตรงนี้ รวบ ข้างบนลดเป็นโซ่สาม อันนี้เป็นแถวที่หนึ่งของโซ่สาม ถ้าข้างบนเป็นโซ่สาม มันจะลงที่เดิมก่อน แล้วพันหัวเข็ม แทงลงไปตรงจุดรวบ ถ้าเราแทงลงจุดรวบจะทำให้เราได้ดอกคล้ายๆกับดอกจันค่ะ โซ่สาม ลงที่เดิม รวบสอง พันหัวเข็ม ข้ามหลักมา พี่จะถักข้างบนเป็นโซ่สาม สองแถวนะคะ คอเสื้อนะคะ พี่เมย์จะถักโซ่สี่อยู่สองแถว โซ่สาม สองแถว อันนี้เป็นโซ่สอง เรามาดูโซ่สองแถวที่สองนะ ตอนเราปิดงานแถวแรกก็เป็นโซ่สอง แทงลงไป แทงลงไปที่ฐานเดิม แล้วก็ตรงจุดเริ่มต้น รวบพร้อมกัน โซ่สอง ปิดงานค่ะ แถวสุดท้าย ความสูงของคอเสื้อเนี่ยตามชอบนะคะ เราสามารถปรับได้ ถ้าใครชอบคอเสื้อที่มันกระชับเข้ามาหรือสูงขึ้นกว่านี้ ก็สามารถเล่นได้ตรงที่การถักโซ่ตรงนี้นะคะ จะเป็นโซ่สาม สามแถวก็ได้ โซ่สอง สองแถวก็ได้ อันนี้แล้วแต่เราค่ะ คอเสื้อมันจะค่อยๆสอบเข้า แถวสุดท้ายของคอเสื้อ โซ่สาม double crochet ข้างบนถักโซ่สาม แทงทะแยง ดึงขึ้นมาแล้วถักเป็นปุ่ม ปุ่มจะเป็นการถักเหมือน single crochet ค่ะ หลังจากถักตรงนี้เสร็จแล้วนะ ข้างบนจะเป็นโซ่หนึ่งนะ โซ่หนึ่งแทงลงที่เดิม พันหัวเข็มแทงลงหลักใหม่ แล้วรวบ พอรวบเสร็จแล้วตรงนี้โซ่สาม อันที่สองนะคะ จะลงหลักที่สองตรงนี้ ขึ้นมา รวบ โซ่หนึ่ง พันหัวเข็มลงหลักเดิมก่อน รวบสอง พันหัวเข็ม ลงหลักใหม่ รวบสอง แล้วรวบพร้อมกัน โซ่สามค่ะ แทงลงตรงหลักที่สอง เอาห่วงขึ้นมาแล้วรวบ แล้วโซ่หนึ่ง ถักแบบนี้วนรอบค่ะเป็นการปิดงานคอเสื้อ โซ่สาม ข้างบนเป็นโซ่สามนะคะ แทงลงตรงหลักที่สอง ดึงห่วงขึ้นมา รวบโซ่หนึ่ง งานจะเป็นแบบนี้ เราถักเก็บริมคอเสื้อวนมานะคะจนมาถึงตรงจุดเริ่มต้น ข้างบนเป็นโซ่สามแล้วก็ถักเป็นซิงเกิล คั่นด้วยโซ่หนึ่ง จุดสุดท้ายค่ะ ลงตรงจุดเริ่มต้น วิธีถักจะเหมือนเดิมเพียงแค่มันเพิ่มปุ่มเข้ามา นะแล้วตรงนี้เป็นปุ่มก็โซ่สาม ดึงห่วงออกมาแล้วรวบ จบงานด้วยโซ่หนึ่ง แทงลงไปตรงจุดเริ่มต้น แทงแล้วดึงผ่าน ตัดไหมแล้วเราจะเก็บเศษค่ะ วิธีเก็บเศษจะเหมือนกับตอนที่ เราถักเสื้อ แทงลงไป แทงลงไปในจุดเชื่อมต่อ ตรงไหนที่มีเศษนะคะ ตรงที่เป็นงานต่อดอกเราก็วนกลับไปเก็บการเก็บเศษไหมให้เป็นขั้นตอนสุดท้ายเพราะไม่งั้นเวลาเราเก็บแล้วเราซ่อนอันนี้วิธีซ่อนนะคะ ล็อกปมค่ะ ล็อกปมเพื่อไม่ให้ไหมหลุด หลังจากที่เราเก็บซ่อนไปแล้วเวลาเราแก้ไขเราจะหาไม่เจอ ซ่อนปลาย แล้วเราก็ตัดให้ชิด ถ้าเราถักเสร็จแล้วตรงไหนมีเศษไหมวนกลับไปเก็บให้หมดนะคะ ความสูงสามารถปรับได้ตามชอบ นี่เป็นคอเสื้อ คอเสื้อหลังจากที่ ถักเก็บเรียบร้อยแล้วหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ สูงกว้างได้ตามชอบเลยนะคะถ้าใครไม่ชอบสูงแบบพี่ก็เก็บขึ้นมาประมาณประมาณแถวที่สาม ก็ทำปุ่มเลยก็สวยค่ะ ข้อมูลของเสื้อตัวนี้และช่องทางติดต่อติดตามพี่เมย์อ่านได้ใต้คลิปวิดีโอค่ะพบกันคลิปต่อไปที่ YouTube ช่องพี่เมย์ Mathineehandmade ค่ะ ขอบคุณค่ะ